สะพานไม้ อันนี้คลิปนี้อยู่ที่สะพานไม้แกดำนะครับ อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม อันนี้กำลังจะจัด เตรียมจัดงาน ปีใหม่ ซุ้ม อันนี้จะสวยก็คือเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับ อันนี้เป็นสะพานไม้มันจะมี ฝั่งนี้ก็มีน้ำแต่ว่า อันนี้จะเป็น วัชพืชนะ อันนี้เป็น คล้ายๆพืชลอยน้ำสองฝั่งแยกกัน ยาวข้ามไปฝั่งโน้นเลยครับ ตอนนี้เป็นช่วงเดือน ธันวาปีใหม่ ก็ถ้าเดิน เป็นสะพานไม้ครับ เดินเบืองข้ามไปสุดสองฝั่งเลย สมัยก่อนไม่มีถนนชาวบ้านก็จะข้ามฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะไปวัด อยู่ ก็ใช้ ในการสัญจรเดินข้ามไปข้ามมาเนาะ <laughs>